ตำป่านะฮะ
อันนี้เป็นตำป่าเครื่องตำป่า
เครื่องตำป่านะครับผมก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ราคาหกสิบบาท
หกสิบบาท
ล้นๆนะครับล้นๆ
ได้เลยค่ะ
ลูกค้าสั่งกี่ไม้ครับ
เออเนี่ยหมดนี่เลยเนี่ย
หมดนี่เลยนะฮะ
ใช่
โอ้ลูกค้ากลุ่มนี้กลุ่มใหญ่เลยนะครับ
โต๊ะใหญ่
สวัสดีนะครับตลอนถ่ายคลิป YouTube นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาด หมอสาโรจน์นะครับจังหวัดระยองนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าร้าน ตำแซ่บเวอร์นะครับ นะฮะ ร้านนี้ก็เป็นอีกหนึ่งร้านนะครับผมที่ขายดีเลยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปชมบรรยากาศด้านในกันนะครับ นะฮะเดี๋ยวเรามาดูเมนูก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้างนะฮะ ก็จะมีเมนูตำนะครับยำนะครับแล้วก็เป็นตำป่านะฮะ นะราคาเริ่มต้นอยู่ที่สี่สิบบาทนะครับเมนูเขามีเยอะเลยนะครับ นะฮะ โอเคนะฮะเดี๋ยวเรามาชม บรรยากาศด้านในร้านกันนะครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ร้านนี้ก็จะมีทั้งส้มตำแล้วก็ยำนะครับนะ นะเป็นวัตถุดิบทางร้านนะครับ พวกนี้เป็นตำอะไรครับ
ตำปูปลาร้าจ้า
ตำปูปลาร้านะฮะ
จ้าเปรี้ยวหวานจ้ะ
เปรี้ยวหวานนะครับราคาเริ่มต้นของเราจะเป็นที่
สี่สิบบาทจ้า
สี่สิบบาทนะครับ เป็นตำปูปลาร้านะครับผม
เปรี้ยวหวาน
ถ้าเป็นยำนี่จะยำในโคกเลยไหมครับ
เอ่อแยกยำจ้ะพี่
แยกยำนะฮะ
ยำกะมังจ้ะ
ยำกะละมังนะครับ
ใช่จ้ะ พกไข่พกปลาร้าแยก
ครับผม
ต่อไปเป็นตำไหลบัวเปรี้ยวหวานพริกสี่เม็ด
ครับผมตำไหลบัวเปรี้ยวหวานนะฮะ
ใช่จ้ะ ใช้มะนาวแท้เนาะบีบเองนะ
ครับผม มะนาวสดๆนะครับ
สดๆเลย
ส่วนมากทางร้านเราก็จะเป็นพวกแกร็บฟู้ดพวกอะไรนี่เยอะใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะมีใช่ค่ะมีแกร็บฟู้ดมีฟู้ดแพนด้า
ครับ
แล้วก็เป็นไหลบัวจ้ะ
ไหลบัวนะครับ
ไหลบัว
พวกนี้เท่าไหร่ครับเจ๊
สี่สิบบาทเหมือนกันจ้ะพี่
สี่สิบบาทนะฮะทุกคนนะครับ ปลาร้านี่ขายดีใช่ไหมครับ
ใช่ ปลาร้า
ปลาร้านี่คือเป็นสูตรทางร้านเราเราเลยไหมครับ
มาต้องกินปลาร้า ใช่ค่ะปลาร้าต้มเองจ้ะ
ปลาร้าก็ต้มเองเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
ตำ
สี่สิบบาท
ไหลบัวนะฮะสี่สิบบาทนะครับ
ได้จ้า
เดี๋ยวผมให้ดูนะครับผมลูกค้าที่จะมาก็นั่งทานที่หน้าร้านได้นะครับ มีโต๊ะมีเก้าอี้ให้อย่างดีเลยนะครับ
ตำปูไม่ล้าหนึ่งค่ะตำไทยสามรสหนึ่งนะคะ
นี่โคกนี้จะเป็นไม่ปลาร้านะฮะเขาจะแยกโคกให้นะครับ
ไม่ปลาร้าจะแยกครกใช่ค่ะ
เป็นตำอะไรนะครับ
อันนี้มีมีตำปูกับตำไทยค่ะ
อันนี้ตำปูกับตำไทยนะฮะ
ไทยใช่ขอบคุณค่ะ สามรส
เดี๋ยวขอซูมลงก้นโคกเลยนะครับ
ได้ค่ะ
จะได้เห็นใกล้ๆนะฮะ เปิดขายทุกวันไหมครับพี่
ทุกวันค่ะหยุดวันเสาร์ค่ะพี่
หยุดวันเสาร์นะฮะตั้งแต่กี่โมงนะครับ
สี่โมงเป็นต้นไปจ้ะพี่ถึงสี่ทุ่มจ้ะ
ร้านเปิด เป็นตลาดโต้รุ่งนะทุกคนนะครับ
ใช่ค่ะเป็นตลาดโต้รุ่งตลาดโต้รุ่งหมอสาโรจน์จ้ะ
ก็ สี่โมงเย็นถึงสี่ทุ่มเลยนะฮะใครที่มาเที่ยว
ใช่
มาเดินเล่นที่ตลาดมอสาโรจน์นะฮะก็แวะอุดหนุนได้นะครับร้านนี้นะฮะ ส่วนมากก็จะเป็นออเดอร์ที่เป็น ฟู้ดแพนด้าใช่ไหมครับตอนนี้
ใช่ค่ะมีมีส่วนมากเป็นแกร็บฟู้ดเยอะกว่าใช่จ้ะ
แกร็บฟู้ดนะฮะ ครับผม
แล้วก็ลูกค้าหน้าร้าน เอาเลยจ้ามาละสิบบาทเลือกเลยจ้า
ให้ดูแกมีแกมีตำอะไรบ้าง
อันแรก
อันนั้นแหละมีอันเดียวนั่นแหละมาแล้ว
ตำไหลบัวปูปลาร้าตำป่าขนมจีนผัดหมี่ สามไม้ จ้า ข้าวเหนียวไหมจ๊ะ อันนี้เป็นตำไทย ตำไทยก็สี่สิบบาทจ้ะ
นี่ก็ตำไทยนะฮะสี่สิบบาท
ใช่ค่ะ
สี่สิบบาทปริมาณ ให้เยอะนะครับ อันนี้รสชาติน่าจะเป็นแบบไม่เผ็ดมากใช่ไหมครับเปรี้ยวหวานนะฮะ
เปรี้ยวหวานไม่เผ็ดมากค่ะเปรี้ยวหวานสามรสใช่จ้ะ
สามรสนะครับลูกค้าสั่งได้เลยนะฮะ เป็นปูม้าฮะปูม้าสดเลยนะครับแล้วก็เป็นแซลมอนนะฮะ มีไข่แดงนะครับ
นี่เหลืออีกถุง
เป็นวัตถุดิบทางร้านนะฮะ เป็นกุ้งสดนะครับ มีหอยแครงนะฮะแล้วก็เป็นอันนี้เป็นหอยเชอรี่นะฮะ
หอยเชอรี่หอยนาใช่ค่ะหอยนา
โอ้ ตรงนี้ก็เป็นตำไทยตำปูนะครับ
ตำปู
อันนี้จะเป็นปูอะไรครับ
อันนี้เป็นปูสะแหมพี่
ปูสแมนะตัวไหนครับตัวนี้
ใช่ค่ะปูจืด
ตัวสีดำเนี่ยนะฮะ
ใช่
เป็น ปูจืดนะฮะ
ปูจืด
ครับผม
โอเค เป็นปู
นี่ฮะเป็นปูจืดนะครับผมปูดำนะ
อันนี้ก็สี่สิบบาท
อันนี้ก็สี่สิบบาทนะครับ
ใช่ รับได้ค่ะ นี่ค่ะกระดาษจดด้านนี้เลยจ้า
ลูกค้าเยอะเลยนะครับร้านนี้
ค่ะลูกค้าเยอะ มีเก็บตังค์
เขาจะมีไก่ย่างมีไก่อบด้วยนะครับ
ค่ะ
ข้าวเหนียวด้วยไหมครับ
ข้าวเหนียวมีทุกอย่าง
มีข้าวเหนียวด้วยนะฮะ ลูกค้ากลุ่มนี้กลุ่มใหญ่เลยนะครับ เป็น
ได้แล้วจ้าตำไทยกับตำปู
ในส่วนของไก่อบแล้วครับ
อะไรนะคะคนละครึ่งได้ คนละครึ่งแปดสาม
ไก่ย่างนะฮะเป็นตับเป็นเครื่องในนะฮะเป็นมีปีกด้วยนะครับ
ของแก๊ปมีอะไรจ๊ะ ตำป่า ตำป่ากับตำไหลบัวโฮไปแล้ว
ร้าน
ผักขี้ฟรีด้านหน้าเลยนะจ๊ะ
ตำแซ่บเวอร์นะฮะตลาดหมอสาโรจน์นะครับผมโดย อ่าเจ๊ตาลเนาะครับผมเจ๊ตาลนะฮะ
จ้า ตามมาค่ะ
มาอีกแล้วนะฮะตำปูปลาร้านะฮะตำป่าใช่ไหมครับ
ตำป่า อันนี้ตำป่าจ้ะ
ถ้าตำป่าราคาเท่าไหร่นะครับ
หกสิบบาทจ้ะพี่
หกสิบบาทเองนะฮะตำป่า ร้านนี้ก็เป็นอีกหนึ่งร้านนะครับผมที่ผมแนะนำเลยนะครับวัตถุดิบแน่นๆนะฮะสดใหม่นะครับราคาก็ไม่แพงนะฮะ
ไม่แพงค่ะ
เริ่มต้นที่สี่สิบบาทเองนะครับ
ใช่
เปลี่ยนที่คีบใหม่แล้วเหรอ
ตำป่าก็จะใส่หอยนา
นี่นะฮะ
แล้วแต่ลูกค้าค่ะใส่หอยนาได้ใส่หมูยอได้
ต้องระบุไหมครับ
อ่าปกติแล้วจะเป็นใส่ หอยนาได้จ้า
อืมครับผม คือเราจะใส่ให้อยู่แล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับผม
เจ๊ตองคิดตังค์ที่หน้าร้านหน่อยตำรวมทะเล ขนมจีนหนึ่งไก่สองไม้เนาะข้าวเหนียวด้วยหนึ่ง
ตำรวมทะเล
ข้าวเหนียวหนึ่งขนมจีนหนึ่ง
ไก่สองไม้ ไก่อะไรจ๊ะพี่
ขายไม้ละสิบบาทพี่
นี่นะฮะเป็นตำป่านะฮะ
อันนี้เป็นตำป่าเครื่องตำป่า
เครื่องตำป่านะครับผมก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ราคาหกสิบบาทนะครับ
หกสิบบาท
ล้นๆนะครับล้นๆ อันนี้คือ สั่งนี่คือได้กินทุกอย่างนะ ได้หลายอย่าง
อันนี้รวมๆกัน
รวมๆเลยนะครับ เป็น เมนูที่ยอดฮิตเลยนะฮะตำป่า มีทั้งลูกค้า ที่หน้าร้านนะพี่เนาะแล้วก็ลูกค้าที่สั่งทาง
ใช่ค่ะพี่ อีกประมาณสักประมาณสักทุ่มหนึ่งสองทุ่มอ่ะลูกค้าจะเยอะ
ครับผมลูกค้า ที่ตลาดหมอสโรจน์จะเยอะมากประมาณทุ่มสองทุ่มนะเพราะว่าลูกค้าจะเลิกงานนะฮะ
ใช่ค่ะเอาอะไรคะเอาอะไรเพิ่มไหม
อย่างละสองครับพี่
อย่างละสองโต๊ะใหญ่เนาะ ใส่ไหมเพิ่มอะไรด้วยไหม
อ๋อมีขนมจีนให้ด้วยนะฮะ
มีขนมจีนให้ด้วยเราจะแยกแค่ค่ะถ้าเราตำรวมไปแล้วเดี๋ยวมันจะไม่อร่อย
ใส่ที่หลังนะครับ ครับผม
ของแก๊ปจ้านี้ ตำไหลบัวอีก ไหลบัวเลยนะไหลบัวปูม้า ปูม้าใช่ไหม ปูปลาร้าธรรมดา ไก่เลือกได้เลยนะคะเดี๋ยวหนูอุ่นให้
ทางร้านนี่ใช้เป็นพริกแห้งใช่ไหมครับพี่
ใช้เป็นพริกแห้งค่ะปั่นมา
ครับผม
ปั่นพอแบบว่าหยาบๆมา
เลือกไว้เลยแยกไว้เลย
ไก่เลือกได้เลยนะคะเดี๋ยวหนูอุ่นใส่จานไปให้จ้ะพี่
ทานนี่ใช่ไหม
ทานนี่โต๊ะใหญ่ อันนั้นเป็นเนื้อสะโพกเนื้อสะโพกเออสะโพกอบอะค่ะพี่เดี๋ยวหั่นไปให้นะคะมีน้ำจิ้มให้ จ้า เดี๋ยวอุ่นให้จ้ะ
ไก่เนื้อสะโพกอบนะฮะก็จะมีน้ำจิ้มให้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะมีน้ำจิ้มให้ด้วย
อืมฮะ
สะโพกก็แบบว่าเลาะกระดูกออกเลย
เราเลาะกระดูกออกหมดแล้วนะฮะมีแต่เนื้อล้วนๆนะฮะ
ใช่ค่ะเนื้อล้วนๆเลย
ชิ้นละยี่สิบบาท
ใช่จ้ะ
หนูวางไว้นี่นะ
มันก็ตำไหลบัว
นี่นะฮะเป็นตำไหลบัวนะครับ
อันนี้เขาเอาด้วยเหรอแม่
ใช่ข้างหน้าด้วยลูก รับอะไรเพิ่มไหมคะ
โอ้ ขายดีแต่ไม่ได้หยุดนะตำม้วนเดียวจบเลยไหมครับถึงสี่ทุ่ม
ใช่ค่ะ
<laughs>
เดี๋ยวก็มี Grab มีออเดอร์อะไรเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะพี่หน้าร้านด้วยแล้วก็มี
ครับ
Grab Food Panda
อันนี้เนื้อล้วนนะครับ
ใช่ค่ะเนื้อล้วนไม้ละสิบบาทจ้ะพี่
เอามา
โต๊ะโต๊ะนู้นเหรอคะโต๊ะใหญ่ใช่ไหม
ตัวเดียวกันใช่ไหม
ด้วยกันใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
เอาอีกกี่อีกกี่ไม้คะ
สี่แล้วกันครับ
สี่ไม้เนาะ
ขอข้าวเหนียว สองชุดเอ้ย
สองห่อละห้าบาทข้าวเหนียวห่อละห้าบาท
เอาข้าวเหนียวมาสามห่อข้าวเหนียวแล้วก็ขนมจีนอีกหนึ่ง
ได้ค่ะ
จานใส่ไหมเนี่ย
นี่ค่ะพี่เลือกไว้เลยเดี๋ยวหนูอุ่นไว้ให้นะ
อ๋อ เอาตะกี้น้องมาเลิกยัง
เลือกไปแล้วก็มีค่ะพี่
น้องไปแล้ว
เดี๋ยวดูก่อนเยอะป่ะ
ไก่ย่างนะฮะ
ประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดไม้ค่ะพี่
เครื่องในย่างนะครับผมขายดีเลยนะครับ
เราขายไม้ละสิบบาทจ้ะพี่ขายไม่แพง
ไม้ละสิบบาทเองนะครับกินกับส้มตำข้าวเหนียวเด็ดมากเลยนะฮะ
ใช่ ใช่ค่ะ ตำปูปลาร้าไม่เปรี้ยวตำถั่วลาบหมูสองต้มแซ่บสองข้าวเหนียวเก้าขนมจีนหนึ่ง ชุดใหญ่เลยอันนี้
ชุดใหญ่เลยนะฮะอันนี้ลูกค้า ที่สั่ง นั่งทานที่หน้าร้านนะครับ
หน้าร้าน
มาชุดใหญ่เลยนะฮะบิน หนาปึกเลยนะฮะ บินยาวเลยนะ อันนี้เป็นตำอะไรครับตอนนี้
อันนี้ตำปูปลาร้าไม่เปรี้ยวค่ะพี่
ตำปูปลาร้าไม่เปรี้ยว
แล้วก็มีตำถั่วอีกใช่
ครับผม ขายดีทุกตำนะครับ
ใช่
ร้านนี้
ตำถั่วก็สี่สิบบาท
ครับผม นี่ร้านเพิ่งเปิดนะทุกคนนะครับ
ใช่
ตำไม่ได้หยุดแล้วนะ
ตำปูปลาร้าสะโพกน้ำจิ้มแจ่ว
พี่เขาบอกว่าประมาณทุ่มสองทุ่มนี่คือลูกค้าจะ
ใช่ค่ะคนเยอะ
แน่นมาก
ก็ตำปูปลาร้าขนมจีน
ไก่นี่ก็จะหมดแล้วพี่อ่ะ
อกไก่สอง
ครับผม วันหนึ่งนี่คือไก่ลงเยอะไหมครับวันหนึ่ง
ก็ไม่ก็ก็ก็สามสี่กล่องมาได้พี่กล่อง
สามสี่กล่อง
ค่ะ
อือหือครับครับ
ทำสองคนเนี่ยมันไม่ไหว
ครับผม
ปูปลาร้าไม่เปรี้ยว
นะใคร
ลูกรับอะไรดีคะ
อะไร
ข้างหลังเราก็จะมีอบ ด้วย
ครับผมอันนี้อบใช้เป็นอะไรอบครับเครื่องอบ
เป็นเครื่องอบไอร้อนจ้ะพี่
เครื่องอบไอร้อนนะฮะ โอเคเดี๋ยวดูพวกนี้เดี๋ยวผมพาไปดูเข้าไปดู
นี่ตำปูปลาร้าไม่เปรี้ยว
นี่ตำปูปลาร้าไม่เปรี้ยวนะฮะราคาน่าจะสี่สิบบาทใช่ไหม
สี่สิบบาทค่ะ
อืมครับผม ราคาเขาก็ราคานี่คือ ไม่แพงนะทุกคนนะแต่ต้องได้นะฮะ ถ้าลูกค้าสั่งกินที่ร้านนะเขาจะใส่จานแบบนี้ให้เลยนะครับ
ใส่จานใช่ ได้เลยค่ะ
ถ้าเป็นพริกแห้งนี้มันจะหอมใช่ไหมพี่
พริกแห้งจ้ะ
อืม
เป็นเกาเหลา
ไก่นี่เขาก็ไก่ย่างก็ขายดีเลยนะครับ
ใช่จะหมดแล้ว
จะหมดแล้วนะฮะย่างไม่ได้หยุดเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ยังไม่ได้หยุดเลยตั้งแต่เย็น
อันนี้คือไม้ละสิบบาทเองนะครับทุกคนนะฮะ
ใช่
เรียกได้ว่า กินส้มตำกับไก่ย่างที่อร่อยนะอันนี้คือลูกค้าสั่งกี่ไม้ครับ
เออเนี่ยหมดนี่เลยเนี่ย
หมดนี่เลยนะฮะ
ใช่
โอ้ลูกค้ากลุ่มนี้กลุ่มใหญ่เลยนะครับ
โต๊ะใหญ่
โต๊ะใหญ่เลยนะฮะ ก็จะมีกี่อย่างนะครับมี
มีเนื้อผสมหนัง
ครับผม
มีเนื้ออก
ฮะ
มีกึ๋นมีตับ
ครับผม
แล้วก็หัวใจ
อ่าประมาณนี้นะฮะ
ค่ะ
โอเคเดี๋ยวเขาจะเอาไปส่งที่โต๊ะนะครับ
อาจารย์ให้พี่เขาเลือกก็ได้เนาะเดี๋ยวอาจารย์เอาไป แบ่งได้แบ่งได้
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามคลิปเราจนจบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับผม
อันนี้อันนี้ของ